อ่าได้แอปเปิ้ล
ได้แอปเปิลโอ้โหได้อาหารแล้ว
ตัดไปตัดมาได้แอปเปิ้ลเฉยเลย
โหด
ปลูกอ้อยเอาไว้เหรอ
ฮะ
ปลูกอ้อยเอาไว้เหรอ
อืมอืมอืม ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย เซ็ง อยากได้หูฟัง
เราใช้หูฟังเนี่ย
อืม เอ่อ เขาไปปลูก sugar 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 cane
ต้องเน้นเลย เอาปลูกไก่
อยู่ไหนนี่
ไก่
อยู่ไหน
ไก่ตีไก่เลย ไก่ อ่าไก่บิน
ไก่ไก่ อ๋อไล่ฆ่าไก่อย่าลากไก่ลงไปกินในน้ำนะไม่ดี
กินกับ คือ
เหรอ
เรากินไก่ในน้ำอยู่
กินไก่ในน้ำอยู่ โอ้โหโหดร้าย
คือได้ไก่มาแล้ว
เออไก่
อาหารเรานี่มีจำกัดมาก
มี
เพราะ
มีมี
เก็บไข่ไก่ฟ้าขึ้นฟ้า เอา
เฮ้ยเห็นอะไรแบบ
แต่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปสำรวจ เห็นเห็น
ได้ไหม
อืม
แล้วแบบ
ฮะ
ขวาน แล้วครับดาบครับขวานมาแล้วก็ดาบหรือยัง
ครับดิครับเลยครับเลย เฮ้ยครับเรือไปด้วยจะพาไปเกาะเห็นอยู่แวบ
ขวานไหมเอาขวานไหม
ๆมีอยู่มีเอาเลยเอาเลย
นะคะ เอาดาบเอาดาบ ดีอยู่ไหน
ไม่เป็นไรเรามีดาบเรามีดาบเหล็กอยู่นะ เฮ้ยเอ้ยอย่า
เอาเหล็กมาจาก เราหาอาหารก่อน เอาตีไก่ลงน้ำแล้วเอาไปกินในน้ำเลย
เฮ้ยไปกินไก่ในน้ำ
ตีตีไก่ทีเดียวตาย
ดัง
ตีหมูตีหมู เอาตีต้นไม้อีกแล้ว
อ้าว
ตีตีเอือตายคิว
กูจะฆ่าหมด โอ้โหมีจำกัดนะครับ อาหารมีจำกัดนะครับ
เอ้ยเมื่อกี้เกิด ไก่เกิดตอนหน้าแต่ตาย ตีไก่ เดี๋ยวไก่ไว้ตัวนึงให้มันไข่แล้วก็ปลาขึ้นฟ้าแล้วไก่
นะครับ
ไก่ออกมา เพชรสูง ขึ้นไปบนดาดฟ้า
ครับ
มีเหล็กบ้างไหม
อืม
จะมืดแล้วที
จะมืด
เปิดผีเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยเปิดไหมวะเปิดดิ
เปิดเหรอ
เปิด
อ้าว ช่างมัน
ช่างมันโอ้
มันมีเรือสองอัน หาเผื่อไว้ให้เราอ่ะ
เก็บแอปเปิลด้วยเก็บแอปเปิลด้วยเฮ้ยแกะมาแล้ว
บ้าน
เฮ้ยอย่าฆ่าแกะอย่าฆ่าแกะ เรามี
ทำไม
ที่ตัดขนแกะอยู่ เก็บเอาไว้เอาไว้ให้ทำเตียง
ไปดิแล้วเอามาครับขนแกะ เข้าสไปเดอร์
อืม ใหญ่ด้วย
บ้านเราแคบมาก เดี๋ยวขยายบ้านนะ
เออค่อยขยายค่อยขยาย เช้านี้
กลับพรุ่งนี้นะ กลับตอนเช้าดิแบบนี้เนี่ย
ของตอนเช้า
อืมแล้วไม่ต้องไปค่าสไปเดอร์
เครื่องเครื่องเรือ เอ้ยปรับ
สร้างกำ สร้างกำบัง นี่สร้างกำบัง
ปรับตอนเช้าครับ
ดีโลก เออเออเอ้าพูดเล่นทำจริงโอ้ยตกบ้าน
โอ้โห
พูดทำจริงด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก เอาขยาย
ดีแล้วไม่ตก
ขยาย
ไม่ตกลงน้ำ
อ๋อ ไม่ได้ยินเลยอะ เออเซ็ง ไอ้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 ที่อัดคลิปเวท
ไม่มีอะไร
ขยายมาทางนี้ขยายมาทางนี้
เราไม่ใช่กินคริสต์มาสกันแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะกินเฟี้ยวมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบนาพัง
เอออย่าอย่าอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
เหยียบเกือบเหยียบแล้วตกน้ำ
เหยียบเหยียบ
ขี่เรือไม่เหยียบ
โอ้บ้านนี้แปลกมากเลยสีคนละอย่าง อืมคนละสีเลย
เอ้ย
ไอ้ที่
ขยายบ้านยัง
โอ้ไม่โอ้
อีกห้อง อีกห้องเอาเป็นห้องเรา
ขึ้นมาได้ อยู่ไหน
เดี๋ยวทำทางแยกเข้าบ้านกัน
อ่าฮะ
ห้องนั้นไปนะ นี่คือห้องเรานะ
โอเค อ่า
ทำไมห้องเราแคบ
เอาไม้ เอาไม้นี่ไปทำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา น้องมีปัญหา โอเคครับ
เกิดอะไรขึ้น
หนึ่งนะครับ โอเค
นี่
กลับแล้วครับ อะไรโดนอะไร เอารุด เป็นไร
เราก็ ปิดคลิปไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำ part สอง
อ๋อปิดคลิปแล้วโอเค
เอาแปดนาทีแล้ว
โอเคโอเค
เอาเราไปลงคลิปกัน เดี๋ยวมาเล่นต่อ เล่นห้องเราก็ได้
เรา
เล่นเซิร์ฟเรา
เราจะอยู่อีกสองนาที
จะปิด
อีกสองนาทีปิดคลิป นะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงท่านผู้ชมเลย อยากรู้แค่จะได้ยินเสียงผมผมเปล่า
เดี๋ยวผมกำลังลงคลิปแป๊บนึง
โอเค เราจะไปดูนะครับ วิตก
คลิปนี้อาจจะไม่ได้ใส่ฝึกคลิปนะขี้เกียจทำแล้ว
อืม
ไม่ทำเลยว่ะ ทำแต่คลิปเลย เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะคลิปออก
อืม ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู
ชื่อซีรีส์ว่าอะไรนะ
ฮะ
ชื่อซีรีส์ว่าอะไรนะ
อ่า ติดเกาะเดอะซีรีส์
ติดเกาะในซีรีส์
อืม ครับ เฮ้ย เกือบฆ่าแกะแล้วไงมึง เกือบฆ่าแกะแล้วไงมึง โอเคได้เตียงแล้ว
ซีรีส์ ซีรีส์เขียนไง มีอะไรกระลับ
ฮะ
มีอะไรกระลับไหมแต่ยักษ์เหรอ
อ๋อ
ซีรีส์เออเขียนเลย ซีรีส์
ติดเกาะเดอะซีรีส์
โอเคได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ตอนนี้ อี พี เท่าไหร่แล้ว
อะ
อี พี เท่าไหร่แล้วตอนนี้อะไร
อี พี ที่สาม นี่ อี พี ที่สาม
เดี๋ยวเราเขียน อี พี ที่สามไปเลย
อืม โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไปกดติดตามช่อง zero f one แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
ขอบคุณครับ
คลิปต่อไปนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย